สวัสดีค่ะ อยู่กับแอมนะคะ AmySawatdee กับมาดิมา react กับเอมี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงอ่ะ ที่สร้างความประทับใจแล้วก็ติดหูกับเรามากที่แบบว่า ช่วงนี้ก็ติดหน่อยอ่ะก็อินไปกับเพลงนะสำหรับเพลงภาพสุดท้าย Last Twilight นะ ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็จบไปแล้วแหละ แต่เพลงมันไม่ยังไม่จบไงเออสำหรับเพลงภาพสุดท้ายที่ได้หนุ่มวิลเลียมร้องโอ้โห เพลงนี้ก็ดังมากเลยไปว่าแบบใครๆก็เอาไปร้อง cover ลงในติ๊กตง TikTok อะไรอย่างเงี้ยร้องจนเป็นกระแสไวรัลกันเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับวันนี้ ไม่ใช่แค่วันนี้สิ เมื่อวานเนี่ยคือสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเรามากเลยก็สำหรับชาว LYKYOU หลายคนอ่ะก็เซอร์ไพรส์แหละ ที่ภาพสุดท้ายได้นำมาร้องในเวอร์ชั่นหนุ่มวง LYKN จ้า พูดไปแล้วก็ยังเซอร์ไพรส์ยังไม่ได้ฟังเลยอ่ะ เออ ยังไม่ได้ฟังเลย วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาฟังพร้อมกันกับเพลงภาพสุดท้ายในเวอร์ชั่นวง LYKN นะโอ้หนุ่มวิลเลียมเขาชวนเพื่อนมาร้องจ้า ดูสิจะเพราะขนาดไหน นอกจากเพลงภาพสุดท้ายจากวง LYKN แล้วนะจ๊ะก็แสดงความยินดีกับหนุ่มโฟร์ทธนวัฒน์นะน้องโฟร์ทธนวัฒน์ที่เป็นขึ้นเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งจากจากค่าย Riser Music ที่ปล่อยซิงเกิลออกมาอย่างเพลงเทคะแนน ปล่อยได้กี่วันแล้วนะ วันสองวันประมาณนี้แหละยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันทั้งสองเพลงเลยนะจ๊ะ กับเพลง ภาพสุดท้ายในเวอร์ชั่นวง LYKN แล้วก็เพลงเทคะแนนของหนุ่มโฟร์ทดูซิว่าความน่ารักจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันเลยจ้ะสำหรับเพลงแรกที่จะพาไปฟังนะจ๊ะก็จะเป็นภาพสุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลย
ไม่เป็นไร ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ
ขึ้นมาเราก็ยังประทับใจเสียงวิลเลียมนะ
ไม่เป็นไร
มันจะมีแรปไหมอ่ะ
เธอแม้ทุกอย่างที่ฝันไว้
โอ้โห
ด้วยกันไม่เป็นเหมือนในฝันฉันเข้าใจ คำว่ารักที่เธอบอกลาช่วยต่อลมหายใจ
ในที่สุดฉันก็ได้ยินนัดร้องเพลงนี้
แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน
โอ้ย ตายอ่ะ
ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน ภาพของเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
ทุกสิ่งไม่เคยเลือนลางเหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานภาพความทรงจำของเธอยังอยู่เสมอไม่เคยจาง
อุ้ยสวยมาก
เวลาไม่อาจจะลบ อะไรก็ไม่อาจจะกลบเสียงของหัวใจที่คงบรรเลงมันจะเป็นดั่งเพลงที่ไม่มีวันจบอ้อ
ภาพของเธอ จะไม่ปล่อยให้หายไป
อุ้ยเสียงเลโก้พัฒนาขึ้นนะ
และเสียงของเธอจะยังคงดังในหัวใจแม้พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปคำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา โว้ คำว่ารักที่เธอบอกลา ช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้
แบบ
ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ
ฉันชื่นชม choreograph มากอ่ะ
จะไม่ลืมเลยเราแค่รักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
เรียกว่า จะเน้นมือเหรอ
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
ฉันชื่นชม choreograph นะคน ท่ามากอ่ะ โห คือ ฉันไม่เคยคิดว่าเพลงนี้คือจะมีแบบท่อนแรปแบบไหนออกมาได้แต่เป็นพอคงร้องขึ้นมานะแล้วก็ภาษาแบบ ทุกสิ่งไม่เคยเลือนลางแต่เป็นมันเป็นคำที่สวยงามเวลาที่เขาเอามาใช้แรปสวยงามมากแล้วก็ชอบเสียงของฮงอ่ะมันเข้ากับท่อนนี้ไม่ได้ดูให้เศร้าจนเกินไปแต่ว่า ก็ไม่ได้ entertain มากเกินไปเท่าไหร่นะก็โอเคอ่ะ โอ้ในที่สุดอ่ะฉันก็ได้แบบได้ยินเสียงของนัทฉันเคยแบบเคยคิดว่าอยากจะฟังนัทร้องแล้วก็มีลายประสานกับตุ้ยนิดๆโอ้โหทำได้ดีมากเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ประทับใจมากเลยนะแล้วก็ก็เซอร์ไพรส์อีกอย่างก็เลโก้เสียงพัฒนาขึ้นเยอะแล้วเด็กคนนี้คือพัฒนาจริงๆมันเป็นเวอร์ชั่นที่สุดๆอ่ะ เราว่ามันโอเคแล้วอ่ะ แล้วก็ยังคงเสียง high note ของน้องวิลเลียมอยู่เนาะก็ยัง คงเอกลักษณ์ของเขาว่าภาพสุดท้ายของวิลเลียมอยู่อะเสียงของน้องก็ยังหนักแน่นเหมือนเดิมแล้วก็เพลงเนี้ย เวลาไปออกงานวิลเลียมไม่ต้องร้องคนเดียวแล้วนะตอนเนี้ยก็มีเพื่อนๆช่วยประคองเพลงนี้แล้วนะจ๊ะสามารถร้องได้ทั้งห้าคนละเออเวลาออกงานเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปดูไหมนะ <laughs> รอว่าจะไปดูอ่ะอยากไปดูแบบเขาร้องสดๆกันบ้าง จะมีโอกาสไหมนะ <laughs> เราดูอีกทีแล้วกันนะอ้าวอีกหนึ่งศิลปินที่เขาเพิ่งเปิดตัวมาจะในค่าย Riser Music อย่างน้องโฟร์ทนะคะที่ปล่อยเพลงออกมาอย่างเพลงเทคะแนนเนี่ย ดูสี จากก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเพลงอะไรนะที่ว่าที่เขาปล่อยออกมา อ่าอะไรน่ารักอะ อะไรน่ารักน่ารักอะอะไรจำจำชื่อเพลงน้องไม่ได้อะ อ่าอะไรนะขออนุญาตเปิดดูหน่อยได้ไหมจำชื่อเพลงน้องไม่ได้อะ <laughs> อ่า น่ารักน้อยลงหน่อยไม่ใช่เดนของเปอร์เซ็นต์ อ่าของน้องโฟร์ทธนวัฒน์เนาะจากก่อนหน้านี้ก็คือเคยปล่อยเพลงมาแล้วแหละแต่คราวนี้คือเขาปล่อยซิงเกิลใหม่ในนามของทาง Riser Music ออกมานั่นก็คือเพลงเทคะแนน Candidate เนาะก็ปล่อยได้สักพักนึงแล้วแหละไม่รู้ว่าเพลงนี้จะเป็นแนวไหนน่าจะคงความน่ารักของความอ่าโฟร์ทอยู่ไหมเดี๋ยววันนี้ไปชมพร้อมกันเลยค่ะกับเพลงเทคะแนน Candidate นะจ๊ะ สองเพลงทีเดียวเลยจากวันนี้จากค่าย Riser Music ถ้าพูดถึงเทคะแนนเนี่ยคือเหมือนจะล้อเลียนการเมืองปะ <laughs> คิดนะ
ก็เพราะเธอในฉันดูดี ใครหรือใครก็ wanna be อยากจะเป็นแฟนเธอ
น้องบอนนี่เหรอ
I see Oh no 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 คนที่เข้ามาเมน ไอ จี มา collect ทุกรูปที่มี หนึ่งในนั้นมีฉันคนหนึ่งจะกล้าหัวใจในจอแต่ฉันจะขอโอกาส
อุ้ยซีจีสวยอ่ะ
ลงสมัครเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหม ก็จะคอยตามใจ Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบายหลักคือ
โอ้
how to make you smile เธอเรียกหาจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 า
อุ๊ย
นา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 แค่เธอเรียกหาจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าความสุขของเธอนั้นเป็นจะ you like number one ในใจก็อาจจะทั้งเย็นและเช้าอยากได้อะไรก็แค่บอกเธอจะไปนโยบายหลักๆจริงๆคือ
ฉันว่าเพลงนี้ถ้าฟังบ่อยๆติดหูแน่นอน
do everything you say อาอาจะไปไหน say มา เดี๋ยวฉันรับไปส่งให้นะ พร้อมรับฟังและแก้ปัญหา Every time จะอยู่ข้างเธอทุกเวลาแต่ฉันจะขอโอกาส ลงสมัครเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหม ก็จะคอยตามใจ
นี่ลายเต้นก็แข็งอยู่นะ
Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบายหลักคือ
ฉันต้องอินมากับอู้มากกว่า
how to make you smile ก็เธอเรียกหาจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 า นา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 ก็เธอเรียกหาจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบายหลักคือ how to make you smile ก็เธอเรียกหาจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 า นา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 แค่เธอเรียกหาจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 า นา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 ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
เราว่าใครหลายคนอ่ะคือคงเห็นคือผลงานของน้องโฟร์ทมาแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นเอ่อการร้องเพลงรวมทั้งการแสดงอ่ะคือ น้องน้องก็เก่งจริงๆนะภู เราก็แบบเออ ไม่ใช่หมีเท่าไหร่นะ <laughs> ก็โอเค <laughs> ก็ชื่นชอบในตัวน้องก็เห็นการพัฒนาของน้องอยู่นะก่อนหน้านี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็เพลงอะไรนะอยู่เฉยๆกันน่ารักอ่ะคิดออกแล้วเพลงนี้แหละเออคราวนี้มาแบบเทคะแนนเหมือนเข้าก่อนแบบ เหมือนใช้ช่องเสียงคนละช่องเลยน่ารักมากอ่ะแล้วลายเต้นดีมากอยู่นะแข็งแรงเหมือนแข็งแรงอยู่เลยอ่ะโอ้โหก็อีกหนึ่งสร้างความประทับใจให้กับเหล่ามัมมี่นะจ๊ะเราเชื่อว่าถ้าหากฟังหลายๆรอบอ่ะ ไม่ต้องหลายรอบหรอกแค่รอบสองรอบอ่ะคือเริ่มติดหูแล้วนะนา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 โอ้แล้วก็ท่าเต้นน่ารักมากเราว่ามันน่าจะเริ่มมี challenge แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ Candidate Challenge ไปดูใน TikTok ดีกว่า <laughs> เนาะโอ้ยเพลงน่ารักมากอะไรเต้น smooth และแข็งแรงแล้วก็ เห็นอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นหูเล่นตาของน้องโฟร์ทอะ เล่นหูเล่นตาเก่งมากเออ สมละ ที่เขาเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องด้วยเสียงก็โอเคสุดยอดมากเลยอ่ะเออชอบ ชื่นชมน้องนะเนี่ย เราก็เป็นหม่ามีไปแล้ว <laughs> หม่ามีน้องโฟร์ท <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะก็ทาง Riser Music นะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานของน้องโฟร์ทหรือว่าเป็นของวง LYKN นะคะติดตามกันได้เลยทาง Riser Music นะจ๊ะอ่า อ่ะ เนาะนั่นแหละติดตาม เนาะกับเพลงภาพสุดท้ายก็ติดตามด้วยเนาะ ในเวอร์ชัน LYKN นะคะฝากติดตามด้วยแล้วกัน สุดๆนะ วันนี้น่าจะเต็มอิ่มแล้วแหละเราอ่ะ กับทั้งแบบ ภาพสุดท้ายกับเทคะแนนในที่สุดเราก็ได้ฟังแล้วโอเคต่อไปเราก็เดี๋ยวแบบได้ฟังได้เต็มที่ เดี๋ยวจะไปหาเปิดดูอีกรอบอยู่นะเนี่ย โอเคยังไงก็ฝากด้วยละกันนะจ๊ะกับเพลงภาพสุดท้ายในเวอร์ชัน LYKN แล้วก็เพลงเทคะแนน Candidate ของน้องโฟร์ทนะคะสามารถติดตามได้เลยนะคะทาง Riser Music Official นะคะเดี๋ยวติดลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับช่องทางการติดตามของแอมไม่ว่า Facebook ไอ จี Twitter นะคะ AmySawatdee ติดตามกันได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปหน้าแอมจะมาทำ reaction หรืออะไรหรือว่าใครอยากให้แอมทำ reaction อะไรนะคะสามารถเม้นไว้ข้างล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปละจ้ะบ๊ายบายเต็มอิ่มแล้ว